พอดีวันนี้เป็นงาน แกะแบบเสาที่หล่อไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ที่นี่ พื้นที่ เฉพาะชั้นหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ หลังค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ เสา สี่สิบกว่าต้น ซึ่งว่าเราจะแบ่งเป็น หล่อเสา สองครั้งนะครับ ครั้งละยี่สิบกว่าต้นนะครับอันนั้นคือที่หล่อผ่านไป ที่แกะไปแล้วก็มีนะครับเราจะหุ้มพลาสติกไว้อย่างนี้นะครับ แกะออกมาก็สวยนะครับ
แขกเรือมากมายหญิงชายนับได้เกือบพัน คำลง
ส่วนโซนนู้นยังไม่ได้แกะ
ไม่ต้องบอกก็
นะครับกำลังไล่แกะอยู่
หรือเป็น
ช่างเขาก็จะหุ้มพลาสติกพอแกะเสร็จก็หุ้มพลาสติกเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะพาเข้าไปสัมภาษณ์ช่างที่อยู่กำลังหุ้มพลาสติกอยู่ สติ สติ กำลังทำอะไรอ่ะท่าน อ๋อช่างเขาบอกห่มผ้าให้เสานะครับ <laughs> จะเป็นงานหุ้มพลาสติกเสาที่แกะออกแล้วนะครับ จะบ่มคอนกรีตไว้นะครับ ส่วน ที่มองเห็นก็คือเมื่อวานเนี่ยรอบบ่ายจะมีฝนตกลงมา เรียกว่าเข้าหน้าหนาวแล้วยังยังมีฝนตกอยู่นะครับไซต์นี้ ทำงานก็หนึ่งเดือนกว่าๆผ่านไปก็ทุลักทุเลพอสมควรที่จะขึ้นมาจากงานนู่นแหละครับตัดหัวเข็มฐานรากขึ้นมาเลย ลุย น้ำลุยฝนตลอดนะครับ นี่แหละครับงานโครงสร้าง ส่วนโซนทางนู้นจะเป็นโซนของกลุ่ม ผู้ใหญ่สมบูรณ์นะครับเขากำลังเนี่ยนะครับพาลูกบ้านกำลังเข้าแบบเช็คดิ่งอยู่นะครับสารวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ผู้ใหญ่สมบูรณ์ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เออ เฮ็ดหยังล่ะนะ อ๋อมีเวลาให้สัมภาษณ์บ่เนาะบาดที่นี่
กำลัง
อันกลุ่มของผู้ใหญ่เถียนไปทางไหนกลุ่มของผู้ใหญ่เถียน
พ่อใหญ่เถียนไปกากลางมองทางไหนบุ
ฮะ
หยุด
อ๋อมื้อนี้เพิ่นหยุด
หยุดไปครับ
อ่า นั่นนะครับ ก็จะพาลูกบ้านลงมาเนี่ยครับ เช็คดิ่งตั้งเสาเข้าแบบนะครับส่วน เราจะแบ่งงานกันเป็นโซนๆเป็น กลุ่มๆไปนะครับ ช่างไม้คือช่างไม้ช่างเหล็กคือช่างเหล็กช่างปูนก็คือช่างปูนนะครับนี่ครับ จะมีแบบไม้เป็นบางส่วนนะครับแบบเหล็กก็มีนะครับ
รักจางจน
นี่แหละครับเหล็กเสาที่ยังไม่ได้เช็คดิ่ง
ต่อมานมนาน
เราจะใส่ลูกปูนนะครับสองเซนครึ่งก็ช่วยได้เยอะนะครับ
ด้วย
อ้าวที่โผล่มาหน้าไซอ้าวนี่จะไปใส่มายายคุณ
โอ้ยไข่ไข่
อ๋อใครบ่มือเนี่ยอ่ะอ่ะหยุด มือจังโล่งก็ได้ ครับระยะสัญญางานที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งปีเต็มพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่นะครับผม พอดีวันนี้ผมได้เข้ามาแวะเข้ามาดูความเคลื่อนไหวของทีมงานก็เลย ถ่ายทำ วิทยาไปในตัวนะครับผมส่วนที่มองเห็นก็คือ จะเป็นกองไม้เนี่ยครับที่รื้อออกจากงานโครงสร้างเราเตรียมที่จะขึ้นชั้นสองนะครับ ส่วนที่คุมผ้าใบก็จะเป็นเหล็กนะ กันฝนตกเหมือนกันเหล็กชั้นสองโครงสร้างชั้นสองนะครับ ครับ สำหรับสมชายการช่างเราก็ให้บริการงาน รับสร้างบ้านในที่เปล่าๆของท่านนะครับ งานต่อเติมงานทุบหรือทั่วไปก็ยังรับอยู่นะครับงานเหล็กงานปูนงานสี
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหา
ซึ่งว่า ในราคายุติธรรมนะครับ
นอายนั่งเบิ่งฟ้า
สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สามศูนย์
ทอดแก้วตาเจ้าไปเส
เจ็ด สอง แปดสาม ศูนย์แปดห้า หนึ่งห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง ยินดีรับใช้ครับผม
พระธาตุเชิงชุมค้างคาภูพานบ้านเฮา
ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอดูความเคลื่อนไหวทีมงานก่อนนะครับ
ยังคอยเสมอ ใจคิดคือเลอแท่บ่น้องสา
โอเคครับสวัสดีครับ พื้นงานพื้นก็จะเป็นพื้นหล่อทั้งหมดหลังนะครับหล่อในที่นะครับ
คอยจากฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจของอาย
เรา
ห่วงคนไกล
ได้เข้ามาดำเนินการก็อยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ
บ่มีข่าว
ตั้งแต่นู้นแหละครับกดเข็มแล้วก็มางานฐานราก
น้ำหลากหนองหานฝูงปลาชวนกันพาลอยลงลำปาว
นะครับ นี่ครับแกะแบบเสาออกมาเราก็จะหุ้มพลาสติกไว้อย่างเงี้ยครับ เพื่อบ่มคอนกรีตไว้นะครับ
ใจผู้สาว ที่ไปวัง
ส่วนต้นนั้นเพิ่งแกะนะครับ
วัง
ยังไม่ได้ ช่างเขา
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า
กำลังไล่ตามหุ้มพลาสติกอยู่นะครับ ส่วนนู้นก็ ยังแกะไม่เสร็จ
ให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง
สูงพอสมควรนะครับ ที่นี่ก็ อยู่ประมาณสี่เมตรนะครับ floor to floor ชั้นหนึ่งถึงชั้นสองนะครับ
ยานผู้เขียวใบมอน ไปหลงคำวอนของคนมีตังย่านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคน งาม เจ้าสีนานวลของอายคันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหา
ครับ สิบห้าธันวาห้าห้า ผมสมชายกันช่างก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามา ดูเทคนิคการเทเสา เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ นั่นก็คือเพิ่งจะเทแล้วเสร็จ นะครับ ส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็น เทเสร็จแล้วก็หุ้มพลาสติกไว้นะครับ ที่นี่จะ
อายบ่แม่น
เสาทั้งหมด สี่สิบ กว่าต้นนะครับ
ผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง
พอดีเราจะแยกการหล่อเป็นสองล็อต สองครั้งนะครับ
ยานผู้เขียวใบมอน ไปลงคำวอนของคนมีตัง
พื้นที่ที่นี่ก็ รวมๆพันตารางเมตรนะครับ
ยานเขาเด็ดน้ำไปใส่ต้มยำ
หลังใหญ่มโหฬารนะครับ คอนกรีตเราจะใช้
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน
ของซี แพ็คทั้งหมดหลัง สเต็งสองสี่ศูนย์ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ
ส่งใจกับนกไปบอกคนงาม
นี่ช่างเขากำลัง เทเสาอยู่
เจ้าสีนานวลของ
ก็ จะบ่มคอนกรีตไว้ก็ประมาณสองวันแกะแบบได้นะครับ
บ่ลืมไหลหักและถ้อยคำ
หลังจากนั้นเราช็อตต่อไปก็คืองานตั้งตุ๊กตารับคานชั้นสอง
อยากให้กลับลำคืนสู่ หา
พื้นที่บริเวณโดยรอบก็ ไร่เศษๆเรา ได้เข้ามาดำเนินการก็ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ สำหรับไซต์งานที่นี่